สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับผม วัดแม่ย่าสอม ป๊าดโถ เห็นป้ายรถศรีพรอำไพพงษ์นะครับ คิดพ้อสมัยเพิ่นเฮ็ดวงเนาะพี่น้องครับ คิดพ้อสมัยที่เพิ่นเฮ็ดวงหมอลำ ยิ่งใหญ่อลังการแท้เดะครับ สมัยแต่กี้ โอ้ย ฮอดดี้ ทวีศักดิ์เคยไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งสดสดหน้าเวที สุดยอดเลย นี่ทางเข้าครับ พู้นน่ะ ไปเบิ่งครับ วัดเพิ่น สถานที่เพิ่น ที่ตั้งเวที อยู่หม้องใดเนาะครับเนาะ ไปเรา อัปเดตสถานการณ์พร้อมนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ ก็ดีขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ดีขึ้นแล้ว ไคแหน่แล้วนะครับผม เนี่ยลานนี้สิแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่ามี อ่า เวทีคอนเสิร์ตอีกอยู่ฝั่งทางพู้น
นั่นแหละ ไม่เก็บตรงนู้นเก็บหมดยังเข้าข้างในร้านยังเอาไว้นั่นแหละเลี้ยงไปแล้วก็เลี้ยงไปแต่ปืนอย่าเพิ่งเอาขึ้น
อืม วัดแม่ย่าสอมนะครับผม พิกัดอยู่ที่ อ่า ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับ ใหญ่แรงนะครับพี่น้องครับ ยิ่งใหญ่อลังการ พู้นน่ะ ทีมงานมาฮอดแล้ว ทีมงานมาถึงแล้ว เนี่ย เรามาฮอดก่อนเพิ่นนะครับ มัน อั่น เป็นหม้องจอดรถล่ะ แต่ว่าโค้งไปนี่นี่นั่นอยู่ข้างสังกะสี
น้ำอยู่บ่ไกล
หม้องรถ อั่น
อันชื่อพ่อ
แม่น แถวแถวร่มนั่นล่ะ ป๊าด เบิ่งเวทีครับ เวทีคอนเสิร์ต บู๊ย เวทีคอนเสิร์ตครับ ไปไสเบิดล่ะ สรุป รึไปหาถ่ายคลิป ไปหาถ่ายคลิป ทางเข้าเพิ่นอลังการแรงเลยครับพี่น้องครับ อื้อ ประตูทางเข้า ขนาดยังบ่แล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นพญานาคหลายหลายเศียรเนาะ แล้วก็อ้อมเกี้ยวเสา โอ้ย อลังการคัก มาเบิ่งเด้อครับมื้อแลงครับ มาม่วนมาซื่นนำกันทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่แม่นมื้อแลงนี่ติเป็นคืนแรกนะครับผม เป็นมื้อแรกเป็นงานมื้อแรก จั่งใดก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ มาม่วนมาซื่นกับทีมงานสาวน้อยนะครับ มาให้กำลังใจหลายๆนะครับ มื้อนี้ <laughs> ผมเลยเห็นรถอั่นแม่นางศิริพรผมก็คิดพ้อตอนเพิ่นเฮ็ดวงนะครับ แล้วก็มีรถแห่นะครับ พี่ไผ่นะครับ ไผ่พงศธร แล้วก็รถแห่ศิริพรอำไพพงษ์นะครับ สองคันเลยครับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy พู้นแหล้ว สองคันเลยจอดอยู่นี่อลังการคัก รถแห่จักล้อนี่แบบใหญ่แรง เนี่ย ไปทางพี้เรา บ่แม่นเป็นคล้ายคล้ายโรงเก็บดอกลำโพงหรืออิหยังพู้นน่ะ อ๋อเพิ่นกำลังไป บ่ทันได้ถ่ายคลิปอยู่ ไปแล้วเพิ่นนำก้นผมออกไปแล้ว พู้นล่ะครับไปจอดหม้องเดียวกันพู้นล่ะ <coughs> เพราะว่าน่าจะแม่นลานข้างล่างพู้นล่ะ อืม เพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะครับเนาะ มารอ โอ้ เพลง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 ไปไกลบ่ได้ เอานี่แหละครับ พื้นที่บริเวณก็สิประมาณนี้ซี้ล่ะครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าสิแม่นพี้ล่ะ ฝั่งทางพี้ล่ะ พื้นที่ตั้งเวทีหมอลำ น่าสิแม่นโซนฝั่งทางพี้เนาะครับเนาะ อือ นี่ สุดยอดอลังการอีหลี โอ้ เบิ่งครับ เบิ่งรถแห่ รถแห่สาวน้อยนี่มาจอดข้างนี่น้อยไปเลยครับ <laughs> เจอสองคันนี้เข้าไปน้อยไปเลย ใหญ่แรง เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ ทีมงานนี่ผมรู้จักนะครับผม เพราะผม ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เริ่มแรก เอกซาวด์ ชัยภูมิ <coughs> เนี่ยก็เอกซาวด์นะครับ เนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการ ป๊าดโถ ไปเราบัด อ๋อ
มาเร็วมาเร็วเดินมานี่ลูกมานี่มานี่เร็วๆพ่อเอารถมา
ห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ ปรับเป็นเวทีได้ บ่แม่นธรรมดาครับ งามครับ เบิ่งข้างหน้าครับ เจินเทินเลย สุดยอด น่าสิแม่นจุดนี้แหละครับพี่น้องครับ จุดที่เพิ่นสิตั้งเวทีมื้อแลง จุดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาแสดงนะ แต่บ่รู้เพิ่นสิตั้งหันหน้าไปทางใด หันหลังไปทางใดเนาะครับ หรือบ่นั้นก็ลานตรงเวทีคอนเสิร์ตนั่นล่ะครับ ตรงนั้นล่ะครับ จั่งค่อยท่าเบิ่งนะครับผม นี่ของหวาน โอ้ย ของกินเรา เดี๋ยวเราสิมากิน อันดับแรกเราต้องไปหาหม้องอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมื้อแลงมันสิอาบบ่ได้ พู้นน่ะ หัวหน้าใหญ่เลามาแล้ว หัวหน้าใหญ่เรา วิวภูเขาเด้อครับพี่น้องครับ อ๋อ มีแต่ว่าคนบ่เบิ่ง คนบ่เบิ่ง บ่ถ่ายบ่ถ่าย แต่ว่าเจ้าของไปลอยถ่ายอยู่ บ่คือมื้อวานดอกอ้าย อ้ายมาเบิ่งเขาเจ้าตอก
มีสัญญาณบ่เดี๋ยวนี้
อ้ายมาเบิ่งเขาเจ้า อั่น ดึงสังกะสีไว้ ว่ามันตอกเสาเข็มบ้านโลด
มีสัญญาณบ่
มีอยู่เดะครับ มีอยู่ อ้าย คือมีรถ อั่น แม่นางสิริพรเพิ่นยังเฮ็ดวงอยู่ติ
ไผเอาแต่ก่อนเราก็มีวงเนาะรถเราก็มีวัดแล้วเด้นี่
นี่บ่วัดแม่ยาซอมนี่บ่ โอ้ ส่ำพอมีหม้อง หม้องจอด อั่น รถแห่หม้องอิหยังแหม
เราเฮ็ดวัดสิริพรแล้วก็อยู่อุดรแล้วก็เฮ็ด
อ๋อ โอ้ ผมว่ามันมีแต่อยู่อุดร
บ่อยู่นี่นี่เราเฮ็ดก่อนอยู่นี่
โอ้
เราสายบุญ
โอ้ เอาเอาเอาผมเข้าใจแล้วทีนี้
เข้าใจ
ผมว่าอยู่วัดอิหยังเพิ่นคือสิเฮ็ดรถแห่มา อั่น หม้องจอดรถแห่ไว้อย่างดีพู้นเดะพู้น เอ้าเข้าใจแล้วครับ
เราเฮ็ด สายบุญสายหยัง
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ก่อนแล้วจั่งไปเฮ็ดอยู่คืออุบลรัฐ
ผมเข้าใจว่ามีแต่อยู่อุดร
บ่บ่
อ๋อ เอาเอาเข้าใจแล้วครับบัดนี้
เพิ่นสิพาคนเข้ามานี่บ่เข้างานบ่
วัดแม่ยาสอม แม่นครับ แม่น เขา เขานี่ บัดนี้ที่เราสิแม่นเดินนี่แม่นบ่
แม่นหันหลังขึ้นมาพี้
โอ้
ลุบๆพู้นรถบัสจอดไสซั้นล่ะ
สร้างว่าแท้เนาะ พี้แหล้วข้างนอกพี้แหล้ว พี้แหล้ว
คือสิไข้เนาะ
กินยาไป
ฮะ
กินยาไป
มื้อนี้บ่ทันได้กินจักหน่อย
เสียงเจ้าก็เริ่มไปแล้วคักแล้วเดะเมื่อคืนนี้
เสียงแตกโอ๊ยเสียงท้องออกว่าซั้น
<laughs>
ใส่กินกี่แล้วใส่ก็เจ็ดบ่วะ
เออ แม่นกินเลย คราวเดียว พักผ่อนหน่อยหนึ่งก็เซาแล้วไคดี ดีขึ้น
มึงในรถคือสิบ่ได้
<coughs> จอดไว้หั้นล่ะ จอดได้อยู่ดอก
เราจะรู้สภาพ
เอาพี่น้องเราพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ
จอดนี่เลยบ่
คาดว่าจั่งซั้นล่ะ พี่ อั่น ข้างรถคันเหลืองเหลืองนั่นก็แม่นเดะ
จอดได้บ่ฮึ
ได้ สิบ่ได้อยู่ติ เจ้าบ่ได้ออกแหม
เนาะ
เจ้าบ่ได้ออกเดะ
ยังมีรถมาจอด
ไผสิมาจอด
เพราะมันจอดยังไง
แม่น เนี่ยมาจอดเรียงกันอยู่นี่แหม
อืม
มันก็นอนได้พร้อมแหม เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ